ความชัดเจนเรื่องที่ท่านอันวาโพสต์ว่าสี่ทุ่มเราจะต้องหยุดยิง
ไม่ไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ ผมผมคิดว่าต้องย้ำอีกทีว่า เอ่อ ขอให้ได้รับฟัง ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ทาง กองทัพได้มีการจัดแถลงวันละสองครั้ง นะครับ แหล่งข่าวจากที่อื่นไม่ไม่ควรจะไป นำมาเป็นเป็น ข้ออ้างอิงใดๆครับ
ก่อนหน้านี้ท่านนายกเคยได้คุยกับท่านอันวาบ้างแล้วหรือยังครับ
ได้คุยครับผมก็คุยกับท่านมาตลอดนะครับในช่วงที่มี เอ่อเรื่องมีราวนะครับแต่ว่าก็ไม่มีครั้งไหนที่ ที่ ท่านได้ได้บอกว่าจะต้องมีการ ทำข้อตกลง ในการ หยุด หยุด การดำเนินการใดๆนะครับ
ทางกองทัพได้รายงานสถานการณ์ล่าสุดกับท่านนายกบ้างยังครับ
โอ้ก็วันนี้ผมก็อยู่กับทาง ท่านเสนาธิการทหารบกทั้งบ่ายนะครับ
ได้รายงานสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ก็ดำเนินการตาม แผนการที่ได้วางไว้นะครับ
ท่านนายกครับเห็นว่าฝั่งกัมพูชาจะมีการตอบรับเรื่องของตัวที่คุณอันวาโพสต์แล้วครับถ้าเกิดไทยไม่แสดงท่าทีจะมีการ ไม่
การ ตอบรับ ว่าจะจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการ หารือมีการพูดคุยนะครับ แล้วก็ต้องมีท่าทีที่ จริงใจชัดเจน นะครับว่าต้องการจะหยุดการ ปะทะ หยุดการ ทำร้ายซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่าย ที่ถูก รุกราน คุกคาม อธิปไตย นะครับแล้วที่เราตอบโต้ไปก็เพื่อตอบโต้เพื่อ ป้องกันอธิปไตยป้องกัน พี่น้องประชาชนทำให้เขาเห็นว่าอย่าได้อย่าได้เข้ามาทำร้ายประเทศไทย ครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้อยู่อยู่ดีๆในขณะที่เรากำลังกำลังแสดงท่าทีว่า ดำเนินการว่าเราเรากำลังปกป้องอธิปไตยของเรา นะครับแล้ว มันคงไม่มีใครสามารถมาบอกเราได้บอกว่าโอเคงั้น สี่ทุ่ม ต่างคนต่างถอยไปแล้วก็หยุดยิงกัน คงคง ถ้าถ้าคิดด้วย สามัญสำนึกที่ปกติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
กังวลไหมครับว่ากัมพูชาจะนำคณะ
นะครับ
เอ โอ ที แบบสามารถลงพื้นที่ไหมฮะที่
ถ้าถ้าจะหยุดยิงเนี่ยจริงๆกัมพูชาต้อง เสนอ ข้อตกลงมาเอ่อเสนอข้อ ข้อดำเนินการมาที่ประเทศไทย proposal อ่ะข้อเสนอยื่นข้อเสนอมายังประเทศไทยไม่ใช่ไปให้ผู้นำประเทศอื่นมาพูด ใช่ไหมเรามีเรื่องกันอยู่ นะถ้าจะ ดำเนินการใดๆที่จะหยุด ข้อพิพาทกัน นะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ก็เสนอมา เนี่ยอย่างเมื่อวานก็บอก หยุดยิงแล้วเป็นยังไงฮะแต่เช้า คราวนี้ไม่ได้เป้าหมายไม่ได้เป็นทางทหารเลยคราวนี้เป้าหมาย ก็คือ มาโดนพี่น้องประชาชน ของ ของไทยเลย โดนชุมชนนะครับ ทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นไอ้การกระทำเนี่ยมันมัน ที่ มัน ชัดเจนพูดพูดอะไรก็พูดได้แต่ต้องต้องไม่ทำถ้าหยุดยิง ก็ต้องหยุดยิงให้เห็น หยุดยิงแล้วก็ต้องถอนความพร้อมในเรื่องการยิงด้วยไม่ให้หยุดยิงอยู่แค่นี้แต่ว่าปืนก็ยังเล็งมาอยู่ใน ในในในประเทศไทยอยู่ พร้อมยิง ก็ไม่ได้ถ้าหยุดยิงก็ต้องหยุดหยุดทั้งหมดหยุดความพร้อมทุกอย่างแล้วก็ถอยกลับไป นะครับ แล้วก็คนที่จะประเมินก็คือประเทศไทยก็จะบอกโอเคถ้าแบบนี้เริ่มคุยกันได้อันนี้อันนี้ถึงจะถึงจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ไป ใช้ การพูดคุยกัน ผ่าน Facebook ผ่าน โซเชียลมีเดีย นี่นี่นี่มันเรื่องของประเทศอะมันเราไปใช้ ใช้ข้อมูลออกไปเปิดพอดี หมุนไปเจอแล้วไปอ่านเจอพอดีก็เลยบอกเออต้องหยุดยิงอย่างนี้มันมันคงไม่ใช่หรอกนะครับ
นายกครับ
ชัดเจนนะ
นายกครับในกรณีที่ทางกัมพูชาเขาไม่ยอมเปิดโอกาสให้คนไทยกลับบ้านนายกจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ก็นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งไงครับ คนไทยย่อมมีสิทธิ์ ที่จะกลับบ้าน นะครับคนไทยสามารถเดินทางเข้า บ้านตัวเองได้ตลอดเวลา
จะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่จะเป็นตัวริเริ่มในการที่จะพูดคุยกันไหมครับต้องปล่อยคนไทยก่อน
ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ถึง ผมหวังว่าน่าจะไม่ถึงจุดที่ จะเอาประชาชนมาเป็น ตัวประกัน เพราะเพราะว่า เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
ถ้ามีการทำร้ายร่างกายในปอยเปตจะมีหน่วยดูแลเข้าไปช่วยเหลือไหมครับมีโอกาสไหมครับ
ผม ผมคิดว่าเราเราเราก็มีแผน เผชิญเหตุทุกเหตุนะครับ โอเคนะครับ